มาพบกับหนูอีกเช่นเคย
อืม
ช่อง อูซ่อมความรัก
อืม
ซึ่งในวันนี้นะคะเราเนี่ยก็จะมาสอนทำ
ที่เดี๋ยวเราให้
ไอติมใน ไอบิสเพนท์นะคะ
ไม่ใช่ไอ้ใช่อะไรวะ
แล้วก็ ประมาณนี้นะคะ
ขอขอให้ไม่คือเลยนะ
เราเนี่ยก็กด
เออ
ตรงนี้เลย
ไอ้ต้องไปนะ
แล้วจากนั้นกดคำว่า Gallery นะคะ
เลย แต่ว่าเออไม่ได้แล้วกินได้แล้ว
หาตัวละครที่คุณอยากได้นะคะ มาเพิ่มความน่ารัก
โอ้โห คุณอยากได้
ก็ช่วงนี้ไอนิดนึงนะคะ ก็ประทานโทษด้วยนะ ต่อไปเราก็จะกดติ๊กถูกนะคะ อืม
เบิร์ดระบายหมดเรากับกาหมูกันนะ แต่กาหมูอันเบียร์ชูมันให้เราไว้ได้วันแล้วเจ็ดพันนั้น
แล้วเรานะคะก็จะกด ตรงสี กดสีน้ำตาลนะคะ
อะไร นั่นเบิร์ดระบายนั้น
กดตรงนี้
เบียร์ชูมันให้เราเจ็ดพันให้คนแล้ว
แล้วก็ ทำโคนไอศครีมนะคะ
แต่ม้วนซื้อไป ออกปั่นเจ็ดร้อยเออออกปั่นเจ็ดม้วนเลยก็ไปซื้อตั้งเป็ด ไม่ไม่จบเร็วไม่ไม่จานตั้งนานต่อแก
แล้วเราก็ระบายสีเลย ระบายให้เต็มช่องนี้เลยนะคะ
อ่าเบี้ยวมันเอามาให้ดัง
แล้วพอได้ประมาณนี้แล้วนะคะเราก็กด
แต่ก็ว่างซอยเราแกรู้ตัวก็คือตัวนึงเราไปคิดเนี่ยไปคิดปนานมันจริงอะไม่เดี๋ยวแบ่งค่อยนี่
เราก็กดเอ่อสีดำ นะคะ
เขาบอกกินกันเองเราแบ่งผีแดงน้องเลยคือแบ่งก็คอยอ่ะเอาไปตามที่เขาซื้ออะไรจริง
แบบนี้
ร้อนหนูว่าไม่ต้องจ้าง
และจากนั้นนะคะเราก็
ตีตั้งนะไม่ต้องตั้งเคยนายตีตั้งไอ้แบบบอกราคาไปเลยว่าเอาสาวอันราคาสาวอัน
ทำ ประมาณนี้นะคะ ให้ทำประมาณนี้ค่ะ
สิมา สิบ
แล้วก
เออ็ อ่า
ทำแบบนี้นะคะจะได้โคนประมาณนี้
เราสิมาโลอ่ะใช่วะ สิมาโลยางแล้วมึงโลไม้ไหวเกินเลยปั่นตื้อว่ามึงไม่ไปซื้อยางกาได้เออเพื่อนค่อยอ่ะเออ
แบบนี้นะคะ แล้วเราเนี่ย ก็เลือกสีในนี้
ไอ้กาน้อยอ่ะ เออแต่เรื่องว่า
ในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ
อันนี้เรารู้ราคาพอว่าตู้ไปตั้งตั้งปั๊บ
อย่างแรกที่จะเอาเนี่ย ก็จะเป็น
มันบอกว่าเออราอ่าหมูอ่ะที่มาโล
สตรอเบอรี่
อ่าออกปันเจ็ดมันบอกมาแล้วมัดจำปันหนึ่งอ่า
นะคะ
นั่นแหละแล้วเราก็ตามตามมันเลยบอกว่าใช่ว่าอ่าเอออุปกรณ์เบียร์มันได้ก็ว่านี่นี่ง่ายว่าอ่าอ่าอ่า อ่าอาพันเจ็ดนี่ไม่รู้ว่า มันเกินหรือหรือมู่มันก็แน่นอนไม่ได้ว่ามันโลกคือมันเกินมันไหวเมื่อ
และจากนั้นนะคะเราก็เพิ่มเพิ่มนะคะ
อาพันเจ็ดของอาพันเจ็ดมันก็อาพันเจ็ดไปนะ เออไม่รู้อันการมาว่าเออไม่รู้เราก็ไม่รู้ อ๋อพันเจ็ดมาจำปั้นแล้วหรือว่าใช่ว่าพันเจ็ดแล้ว
ถ้าเรากดบวกบวกนะคะสังเกตดูดีๆนะคะวงกลมมันจะโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ
มาจำไปปั้นแล้วเออ อะไรซึ่ง เออ เออแต่ว่าคือแต่ว่า ซึ่งไม่ว่าเอาเร็วเร็วเนี้ยห้าพันเจ็ดนี่เดี๋ยวเดี๋ยวตามุ่งเกินนะ คือก็ไม่รู้มันบอกก็มันบอกแล้วว่าห้าพันเจ็ดเรื่อยอยู่มันชอบเลยเออเลยคือเรื่องใจแบบนี้
แบบนี้
เออ
ทำสีอะไรก็ได้นะคะ
เออ เออ
พอได้ประมาณนี้นะคะเราก็กดตรง
เดี๋ยวเอาที่ว่าโลนะไม่ได้น้ำตามเลยที่ว่าก้าเราเลยที่
นี้เราก็
ยังเหลวนะยังเหลวที่ว่าโล
กดตรงอักขระ
ถ้าได้ได้ที่ว่าโลมู่อันตรงนั้นร่องคนมันลงจากวอดนะ
นะคะ
อะไรซึ่งการ
อักขระนี่
เออก้าได้เกินอ่ะ
ให้เราพิมพ์
เออเกินได้ใจมันนะเออเออตึงการ
นะคะ พิมพ์ตรงไหนก็ได้
ว่าเราตั้งคนกินมันกินมันหม้อน้อยของมันมันไม่มันอยู่มันเราของเราตุ้งไอ้กายกับตับกับปอดอะไรตุ้งนึงตุ้งไอ้โดกไอ้ไรเดี๋ยวว่ากินอะไรตุ้งนึงเอามันร้อนตุ้งของเราก็มันได้ตุ้งเต๋อที่ตุ้งนึงเอามา
เขียนคำว่าเพิ่มข้อความนะคะ เราก็เขียน ตรง เลื่อนเส้นนิดนึง
เอออยู่ได้อยู่
แล้วก็กดตรงนี้นะคะ จะได้พิมพ์
เรื่องเล็กไอ้ก็ว่าโอ้ให้หมาหมา
แล้วก็พิมพ์รถว่า
เลยว่าตัวเฟซอยู่มันรั่วหมามา
ส
ตัวนี้ว่าเลยเออก็มันเอามาอีกตรงนี้
ตอ เดี๋ยว อันนี้ไม่ได้คำหยาบนะคะ
เออ ไปปั่นเลือ
สตอ
ไปปั่นเลือไปอยู่สวย อืมมันเลยมัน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 
ส
มันดูไปเออแกตัดหญ้าคือแกงคนที่
ตอ
เออ
ผิดตลอดเลย
นั่น นั่นนะก็ว่าบนมูตั้งอยู่นั่นไม่หายมันบอกอย่างนั้นบนมูตั้งเตือนในหน้ามันก็ใกล้งูย่างอยู่ถึงตอนโยมใกล้ทุกวัน ก็ย่างทุกวันหรือ ต้องเตือนมัน
ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็
มันออกมาให้ได้ลูก
เห็นตรงนี้
เอามาให้ไม่ต้องกลัวเราแกป่าเดินบอกก็เลย ก็หมายตรงเป๊ะเลยและ ไม่มีนั่น ก็ตรงเหลาแกแบบ
ไม่เป็นไรนะคะ <laughs> อันนี้เขียนไม่ได้ก็ เอาออกไปเลยเอาออกจากชีวิตเราไปเลย
เออถ้าดูว่า
เรากดมันมากนะคะ อย่าทำ
เช็ดตรง
อย่าต้องทำให้หนูหัวร้อนนะคะ
โอ้หมายหมด
วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือเราต้องเขียนคำให้เล็กๆพวกนี้ลงไปนะคะ
ไอ้มูจ้างกับแป้ง
อ่า พอเราทำแบบนี้ได้แล้วนะคะ
เราไม่เอ้าแต่เราไม่ได้กินนักเบิร์มกันอยู่กินรักทุกวัน
และ เดี๋ยวเราเนี่ยก็
ไม่กินนักเบิร์มแต่ไม่รู้บอกเคยไม่รู้บอกเคยว่าเราไม่กินข้าวมันกินนักเบิร์ม
จะ เอ่อ
ไม่รู้ว่ากินเบื่อตีตีเร็วตีเหลาอยู่
เราเนี่ย จะทำไอติมได้แล้วนะคะ
นั่นแหละต้องมันต้องบัดนานหน้าบ้านเราอ่ะ
แต่ว่า
เออตู้นักเบิร์มไม่
เราเนี่ยต้องเพิ่ม อันนี้ก่อน เพิ่มคำเขียน
ก้านออกมาทุกวัน
อ่ะ สมมุติทุกคนเป็นลูกค้านะคะ และก็ลูก
เอ
คนเนี่ยอยากได้
เอเอเอวะ
ไอติมรสส้ม
เอวะแม่
พี่ก็พร้อมจะทำให้ค่ะ
ใช่ไม่นั่งกินตีรุ่น มันนั่งกินตรงนั้นเลยทุกวัน เออ ว่าเออชวนหยุดไปกินหยุดไม่ไปกินแล้วหยุดบางทีมันไม่เป็นเราไม่รู้ ว่าเออ
นี่แล้วก็เอาท็อปปิ้งมาเลยนะคะ
ไม่หยุดไปกินตรงไหนเลยชวนหยุดไปหนังอยู่ บางทีว่าเออเนี่ยอยู่กับลูกลองบอก
ทุกคนอยากได้ท็อปปิ้งอะไร เดี๋ยวพี่ก็ทำให้ค่ะพร้อมหมดนะคะ
เออ
นี่
วันก้อนคืนก้อนนะหนังหนังจนเหลือไม่ยกขึ้นจากก้อนอยู่ตรงนั้นเลยหนังกินตรงนั้นเลย
ปรับเส้น แบบนี้แบบนี้ค่ะแบบนี้
การเขาเสิร์ฟอยู่ตรงนั้นเลยเออไปต้องขึ้นมานาน
อ่า ก็ได้ประมาณนี้นะคะ
คืนก้อนหนังกินตรงนั้นจนเหลือ
ถ้าจะให้เพิ่มสีสันเนี่ยก็ต้องเป็น
รอบบาน นี่ก็หนังกินอยู่รอบบานตรงนั้น
ประมาณนี้เลย
ยกขึ้นเลย นึกว่าไอ้ก้อยนึกว่าก้อยไปหนังกินกันไม่มีก้อยไปหนังเรา หยุดไม่ไปหนังอยู่แล้วตรงนั้นเลย่
นี ประมาณนี้นะคะก็จะน่ารักแล
มันใจตรงนั้นตรงนั้นชัดเจนปะนั้นไม่ห้นังเราเราก็โยคนเจ้าปี
ว สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ จากกูซ่อมความรักนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
หนังกินไม่ตรง วิดีโอ